ไม่มาเลยล่ะ ส่วนรถแมวป่า
สุดโหด
สุดไก่ รู้จักไหมสุดไก่
มันก็ยังได้โอบายอยู่กูว่านะไม่ได้เข้าเกมเลย
เออ กูว่ามันก็น่าจะเล่น
กูออนไปมันก็ไม่ชวนไอ้เหี้ยกูทักไปก็ไม่ตอบไม่อ่านโอเค
เขาไม่สนใจแล้วไง
กู กูเบื่อจริงๆอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย มึงก็บอกไงว่ากูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว
เอาเลย
ไอ้ขากูไก่
เอาเลย
กูกูจะม่วง
ใครครับใครอันดับหนึ่งครับ ใครอันดับหนึ่งครับ ไม่ใช่กูแน่นอน มันรู้แล้วกูเป็นใคร
เยซู
ทั้งเซิร์ฟเวอร์แข็งแกร่ง
เยซู
มันอ่านว่าอะไร โบไลแบท โบไลบอน <laughs> โบไลแบทวะคืออะไรวะ
วันนี้เขาเล่นสี่ล้านนะ ส่งแพ้สองเลยไอ้เหี้ยก็เลยโลอีแล้วแพ้ไอ้เหี้ยรับพัน
ว่ามันดิ คนแอคไง
สามจุดศูนย์เนี่ย โลอีสามจุดศูนย์
ก็แอคไง
ไอ้เหี้ยม่วงไอ้ม่วงก็แพ้เหมือนกันเล่นจักรชนะอยู่ ไอ้จักรเล่นชนะ โอเวียสเล่นชนะ เป็นของเมื่อวานไงของวันนี้ชนะสองแพ้สองไอ้เหี้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่ธรรมดาอยู่นะพี่กู ฟอร์มจะมาก็มาไอ้เหี้ยฟอร์มจะไปก็ไปกูที่
กูต้องแยกว่ะ
ตรงนี้
กูไปตรงนี้เดี๋ยว
เนี่ยแยกกันแยกกันอยู่
ลืมลืมลืม กูเกือบละ กูเกือบละ
อยู่ตรงนี้ มันมันมันมาไวเกินไปเนี่ย มันจะลงก็คือ
รอบนี้มีแต่คนเก่งๆแน่นอน
ไม่รู้ดิ เอาเป็นว่าเอาให้เจอก่อนตอนเนี้ยให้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 เจอคนก่อน
เจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์ปืนก็หลงกงว่ะ
ไม่เจอปืนเลย มีปืนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มันสลักมากเลยอ่ะ
มีดิเหี้ย
ร้อน
ปืนโคตรกระจอกอะไอ้เหี้ยเกมเนี้ยรอบเนี้ย เหี้ยไอ้พ่อมึงเล่นไอ้สัตว์
เออมันไม่มีเลยไม่มีเลยปืนอ่ะมันไม่มีเลยเนี่ยมีแต่ของยา
กูเจอกูเจอแคนนอน อย่างน้อยแคนนอนมันก็มายิงคนได้ปะวะ แต่ไม่ตายหรอก
เดี๋ยวได้ ได้ แต่มันช้านานนะแค่นั้นเอง
เจอละ รอม
ถามไปนะ
ไหนวะ ไหนอะ แบบแม่งก็ปัญญาอ่อน
ไม่คิดจะมี
ไหนวะไม่เห็นเลย ไหนอะ
ไม่คิดจะมี
คนไม่เห็นได้ไงวะโคตรไกลอะ เอาอะไรมาเห็นวะเนี่ย มีลูกแซงไหม
เฮ้ย
สวยลูกซองระยะประชิดนี่แหละน่าจะเบสสุด
อยู่ก็ตกหน้ากู
มันยิงกันอยู่ตรงนู้นอยากไปหาจัด
ไม่มีหุ่นยนต์อะไรเลยเหรอน้อง
ไม่มีครับ มีแต่ขี้กาก โอ้โห
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
กูก็ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนมึงเนี่ยไอ้สัสเอ้ยนี่ เอ็ม พี ห้า ไหม
เฮ้ย เอาเนี่ยตกใจนึกว่าคนไอ้เหี้ย
ไหนว่ามันยิงอะไรกันเมื่อกี้ จะไปหาสักหน่อย
เลย
อุตส่าห์รีบลงตึกมา เออมันยิงเรียกกูแล้ว
检测到异常声响，请小心行动。
เอ้ยฝั่งผมไม่มีเขาไม่ยิงเรียกครับไม่ถึงเงียบเงียบงานไงไม่ได้เงียบนะ
ของกูมันยิงเรียกกันเลยอ่ะโอ้ยเคม่วงไอ้สัตว์มาเด้ ไหนวะ เจอละ อู้ไม่โดน ไปแล้วเฮียใช่ไหม ใช่ไหมเอออยู่นะ
发现异端，是否执行剿灭指令？清道夫指令已完成。
โอ้โหแล้วกูไม่มีหมวกไง กูมีโอกาสโดนสอยหัวสูงจัด พูดเลยรอบนี้
ผมก็ไม่มี กู ก็หาได้เลยไอ้เหี้ยอาก้า
放弃挣扎吧，你已无路可逃。
สีเขียวนอน
โอเค พูดถึงหมวกกูได้หมวกละ กูว่ากูหนีไปฝั่งนู้นดีกว่าฟาร์มอ่ะ
อาก้า
เจอสั่นตีนหรือเปล่า
นอนมีอาก้าเขียว จะมีอย่างอื่นได้มั้งเออ
กูอาก้าม่วงไงไวอาก้า
เออ
โอ้โหไม่มีเลยหรอตรงเนี้ยเฮ้ย
ไม่มีเลยเลย
พูดคนหนึ่ง เฮ้ยไม่มีเหี้ยอะไรจริงดิ โอ้เหลือแต่เชื่อใส่มาปะวะคุย
ไอ้เหี้ย
มีเหี้ยอะไรกูบ้างเนี่ยสีเขียวเต็มพื้นเหี้ยสีฟ้าสีม่วงอยู่ไหนเอ่ย ตักกระปืน โอเค เอ็ม พี ห้า สีฟ้า มาทำไมเอ่ยน้อง โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรให้กูหน่อยหรือ โอ้เหี้ยคุย แม่งไอเกมกากๆไอ้สัส
ล้มโอเคสวย โคตรไกลไอ้เหี้ยตอนนั้นที่นี่ยิงนี่โคตรระเบิดเลยว่ะ
อะไรวะ
ปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ย
แรงเหรอ
ไอ้สัส แรงก็เหี้ย ลำบากที่หายเหี้ย
กูจำได้ว่าโคตรเบาอ่ะปืนมันอ่ะ
พวกห่วงนั้นไม่ถึงร้อยอ่ะกูสภาพไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้นี่เฮ้ย ไอ้ปืนไรเฟิลนี่เหรอที่เป็นโล่เออเอามาป้องกันมันเลย
收到，正在执行清除命令。目标已失去反抗能力。
อุ้ย สุดว่ะ
碾碎这些侵害神明的爬虫，是我的任务。
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเก็บปืนอะไรมาเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สัตว์โอ้มันไม่มีเหี้ยอะไรกูจริงหรอรอบนี้เกมนี้แบบนี้
ไอ้เหี้ยคือจะจอก
ไม่มีอะไรจริงหรออะไรสีม่วงอะเดี๋ยวไปดูดิแคนนอนอีกแล้วไม่เอานะเฮ้ยใครเดินแล้ววะ
命中目标。
ข้างหลังกูมีคนเอ้ามาเจอเกาะม่วงเฉยเลยของใครก็ไม่รู้มันดาวอยู่ข้างไหนตรงไหนมีคนหาไม่เจอแล้ว
ไม่รู้
โอ้ยมึงมีปืนอะไรดีๆให้กูหน่อยไม่ได้หรอกกูแบบพกปืนอะไรก็ไม่รู้ปิ้ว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 เนี่ย
ครับผม
放弃挣扎吧，你已无路可逃。目标已失去反抗能力。
มันปืนเฮ้ยมันยิงเรียกกูอีกแล้วต้องไปเยี่ยม
เหี้ยโอ้นี่มันลกจริง
ปืนไม่อย่างกลัวไอสัตว์
收到，
โอ้แล้วก็แปลงเป็นหุ่นเจริญพ่อมึงดีคุยเจริญพระสงฆ์พระรัตนตรัย
正在执行清除命令。检测到附近有敌对机甲活动。收到，正在执行清除命令。
ๆสู้ๆเนาะ
ไปแล้วอยู่ลำเหี้ยอะไรก่อนอยู่มันมายิงกูไงสร้างอริไปเยอะต้องหนีก่อนไอ้เหี้ยปืนกูไม่มีอะไรเลยเว้ยไอ้สัตว์กูอยากได้สไนอ่ะมันไม่มีสักกระบอกเลยสไนรัวเนี่ยกูตามหามาเป็นชาติแล้วเนี่ยเดินไล่มาไล่ที่อุ้ยไอ้นี่ไข่มันดาวอะ
โอ้โหไม่มีเลยเลยอ่ะ
收到，正在执行清除命令。
เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
กูมีปืนแล้วก็ไม่รู้ที่มันเป็นโล่อะไอสัตว์ละโคตรกระหลวกกูเลยอะมาละเดินมา
ก็ต้องฟ้องฟ้องปวดด้วย
检测到附近有敌对机甲活动。
เว้ยตกใจเลยเฮียอุ้ยแล้วใครยิงอะไรกูวะ
ไอ้ปืนจิ้วจิ้วเนี่ย
落后的钢铁造物无法撼动神的仆从。
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ยิงอะไร
คนไงไม่หรอโดดลอยไปนู่นอ่ะเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่เห็น นี่มันเยอะ
เนี่ยไปไหนแล้ววะ
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนี่
ใครใกล้ตรงนี้หรอเนี่ยที่ตรงนี้เออไอเนี่ยแหละที่มันหนีกูอ่ะ
ผม
放弃挣扎吧，
ใกล้นี่แหละที่กูตามมายิงมันอ่ะมีอะไรไป
你已无路可逃。
เอ้ยขอไปไม่มีเหี้ยอะไรเอ้ยขอเอ้ยไม่ได้ไม่มีอะไร
อะไร
เดี๋ยวเลเซอร์กูลืมไปไม่ใช่
เลเซอร์ กูมีแต่ เอ เค ม่วงอะเอาไหม
หวยเถอะตอนนี้
ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยสัตว์เรา
เฮ้ยกูมีฟีฟ้า
เฮ้ยใครยิง snipe วะได้ยินไหม อยู่ข้างหลังอะ ได้ยินเปล่าทำแค่นั้นเอง snipe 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 สีม่วง
检测到附近有敌对机甲活动。
<laughs>
เหี้ย ไอ้ที่เราแปลเป็นหุ่นยนต์ทันทีเลยให้พ่อมึงเล่นน่ะ
命中目标。
ล็อกเป้าไม่ล็อกอ่ะ
ไม่เหรอวะ
เฮ้ย
โอ้โหกระโดดหัว
อยู่บนหัวไง เออ เออ
เอาลูกหมดละ
เออ ลูกคนหนูมัน
เฮ้ยแล้วใครเป็นหุ่นอีกวะ
เออ
หน้าไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ตรงไหนวะโอ้ มันลงทางไหนอ่ะมันล่อนไปไหนวะ เออแล้วมันล่อนไปไหนแล้วอ่ะไอตัวนั้นอะ
ทั้งแม่มึงเอาไอ้เหี้ยตัวนี้ก่อน
เยอะนึง
跟着神的旨意。
ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้ตัวนึง
มาแล้ว ปืนกูกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เหี้ยกระสุนหมด
落后的钢铁造物，无法撼动神的仆从。
พ่อมึงไอ้เหี้ยแปลงหุ่นรอดเลยไหมสัตว์
อีกแล้ว
检测到附近有敌对机甲活动。
แล้วใครมันบินวะน่ะ
ว่า
目标已失去反抗能力，碾碎这些侵害神明的爬虫，是我的任务。落后的钢铁造物
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูว่ากูต้องแปลงเป็นหุ่นรถแล้ววะ
无法撼动神的仆从。
แตกแล้วแตกแล้ว
机甲数据导入中，完毕，准备出发。
ต้องแปลงหุ่นแล้วไอ้เหี้ยเข้าเข้าวงด่วนเลย
ร่อนไหมร่อนไปไหน
วงแม่งไกลไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
ฮะ อะไร มีคนโยน skill ใส่กูด้วยเบย
เหี้ยตรงนี้
<laughs> มีคนโยน skill ใส่กูด้วย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมีคนโยน skill อยู่อ่ะ
โยนโยนโยนยิงเนี่ยนั่นนั่นตัวนั้นพลิกมาเลยเลย
อืมเรารีบเข้าวงไอ้เหี้ยวงมันไกลสัส เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ห้องกู
โอเค
ใครมันชื่อแฟนต้าวะ แล้วเดี๋ยวขี่รถเข้าใต้นี่แม่งไงสัส
มันหายไปเลย หายแล้วจะได้ยิงไอ้เหี้ย ยิงตอนตอนแบบเฮ้ย
เจอเหรอ
นี่ไปแล้ว โอ้โคตรไกลอะไอ้เหี้ย กระสุนแม่งย้อยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องระวังนะ
ความไกลเกินไอ้สัส ไอ้ตัวที่มันไล่ยิงฟันตัวดูเลยมาหากูละ
เออ แล้วใครจุดพลุวะมันมีพลุด้วยเหรอ
จริงไอ้ตัวที่นั่นไม่โดนอะไอ้สัตว์แม่งเอ้ยมันยิงโคตรยากเลย มันความมันไกลเกินแล้วมันวิ่งเร็วอะทำให้กูยิงไม่โดนนะเว้ย ไปก่อนนะเพื่อนแต่ใจเร็วแล้วไอ้ อยู่ไม่ใช่เหตุ
วงจะมาแล้วนะ แล้ววงไปไหนวะรอบเนี้ย เอออยู่ตรงตึกนู่นเลย เฮ้ยมีคนวะทำเหี้ยอะไรนี่
收到，正在执行清除命令。无意义的抵抗。
ไอสัตว์กูเพิ่งซ่อมหุ่นไปเองเหี้ยถ้ากูซ่อมอีไอเวนเอ้ย
ทำไมมีควันด้วยวะ
วันอะไร วงเหรอ
มีเข้าหัวหัว ไอ้เหี้ยมันวิ่งจากหุ่นยนต์มาลงมาแล้วมีควันด้วยเพราะว่าไงวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ โอ้แต่คนรอบนี้เยอะว่ะ
นอกวงเยอะนอกวงเยอะแน่นอนนอกวงเยอะเลย เมื่อกี้มีตัวรอดสามสี่ตัวเลยนอกวงอะ ที่กูเห็นนะนะแต่ที่ไม่เห็นเนี่ยไม่รู้ ต้องคิดคิดในใจอยู่นะแต่ไม่เห็นยนต์ เฮ้ยลูกพี่มึงไอ้เหี้ยมันเชิญกูเหี้ยพวกเกมไอ้เหี้ยอ๋อเหนื่อยไอ้เหี้ย กูเล่นหุ่นยนต์อยู่ด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเข้าวงมาแล้วนี่ไม่มีใครเลยหรอ เฮ้ยจะยิงเรียกทำเหี้ยอะไรล่ะ มันก็มันสอยกูหรอก
เหี้ย อยู่อะไรอยู่อยู่อะไรอยู่อยู่อะไรอยู่
เอาหุ่นยนต์เหี้ยอะไรก็ได้หุ่นยนต์ปืนเนี่ย
เออ
พวกขามโลก
แม่ดีกว่าเอาเอาโลล่าไปเลย
เฮ้ยกูเจอสไนว่ะปื้อ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มาเจอสไนอะไรตอนนี้วะ มาแทน เอ เค แม่งไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วมึงมาเจอสไนม่วงอะไรตอนกูขี่เครื่องบินขี่รถอยู่เนี่ย แล้วแม่งท้ายเกมแล้วนะมาเจออยู่ด้านในนั่น โอ้โห หุ่นยนต์เหี้ยอะไรนะ
ลงออกหุ่นยนต์อะไร
指令输入，原地待命。
อยู่นานไม่ได้หุ่นยนต์หุ่นยนต์มัน โอ้ย
เฮ้ย บวกใครอะ โอ้โหแล้วคนเยอะมากแถวนี้ เพิ่งเห็น
นอนดาวไม่อยู่
ข้างหลังก็มีอีกนี่
ดาว
ไหนวะเฮ้ย ทำไมเสียงสไนมันซ้อนกันวะ
ดาวสาม
อ๋ออยู่นี้
放弃挣扎吧，你已无路可逃。收到，正在执行清除命令。
เหลืออยู่เยอะเลยคนครับ อืมแล้วประเด็นแล้วประเด็นคือพวกเราเปิดจุดกันแล้วด้วย
สองแปด
发现异端，是否执行剿灭指令？
ไป เฮ้ยเฮ้ย หลังหลัง ล้มหนึ่ง
เอ้าไหนอะไม่เห็นเลย
ฝั่งไอ้ยืด หลังรถ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวลงละลงละลงละ
命中目标。
ห้องหัวเลยห้องหัว
โอ้โห ตำแหน่งมันโล่งอ่ะเฮียกูแม่งโคตรเกลียดเลย
发现异端，是否执行剿灭指令？
แล้วเราแบบไปยิงเปิดจงเปิดจุดกันเนี่ย บันเทิงเลยมึง แต่มันเหลือคนไม่กี่คนเลย เหลืออยู่สามอ่ะ ประเด็นสามคนนี้จะเป็นคนหรือเป็นอะไร
ต้องเก็บตัวฟรีตัวนี้ก่อนเพื่อความได้เปรียบเลย
เออ เป็นตี้เปล่าประเด็น ไม่ใช่ละ ตัดออกไปได้เลย
ใช่ อยู่ตรงไหนมาเลยเหี้ย
ไม่รู้อะ
ไอ้ฝั่งที่เราวิ่งผ่านเนี่ยเป็นยอดเลย ผมผมยนไม่ได้ เฮ้ย ไอ้ปืนเหี้ยนี่อีกแล้ว
ไอ้เบอร์เหมือนกูเห็นเลย เบอร์เบอร์เหมือนกูเห็นไอ้เบอร์เบอร์เบอร์กูเจอละคนอะ หรือเปล่า
检测到异常声响，
ข้างหลังกูเหี้ย
请小心行动。
มันลงไงวะ
แล้วกูไปเดิน ชิบหายแล้ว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 กูดาวเลย
机甲调试成功，可以出发。
ไอ้สัตว์ไม่น่าติดเล่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
放弃挣扎吧，
โอ้โหโดนเทพด้วยไอ้เหี้ย
无路可我会
เอาเป็นแล้วนี่
是我恶
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าติดเล่นเลยกู
แม่งดำดิน
อยู่ตรงกูเลยตรงกูเลย
สองคน
命中目标。
กูไป
检测到附近有敌对机甲活动。检测到异常声响，
มีคนก่อนก็ได้
请小心行动。
พวกกับตัว
增援请求已发出，请尽快响应。落后之物需要净化，正在遭受攻击。
มันสองตัวเบอร์เหี้ย มันไม่ใช่ตัวเดียวมันสองตัวไอ้สัตว์ กูพูดจริงๆนะ มันสองตัวไอ้เหี้ย ไม่ใช่ตัวเดียว
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าที่บอกข้างหน้าบนบนบนเสาบนเสาบนเสา บนเสาบนเสา
มองไม่เห็นนะ ตาวอยู่ดีเหี้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ปล่อยปล่อยก็ได้มัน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 รอเล็งอยู่
เออกูรู้ ไอสัตว์แล้วกูเล่นมิดซ้ายอยู่กูเห็นมันดำดินมาเลยเว้ย มันเข้าวงไปอ่ะ กูโดนเยอะไงเหี้ยแม่งสองทางไอ้เหี้ยแม่งสองคนไอ้สัตว์ ไม่น่ามาหรอก
เฮ้ยมันนอนยังไง
ปล่อยมันดิ
增援请求已发出，
ไปเขียนดีกว่าแล้วไปเขียนดีกว่าแล้ว
请尽快响应。
ก็ตายเลย
โอ้โหดาวเนี่ยแบบ ไม่ทัน มาเป็นตี้ไอ้เหี้ยสวย
ถ้ามันทำที่อะไรตรงนั้นแล้วตอนตายที่สภาพไอ้ที่
ไอ้เหี้ยที่โดนกูยิงอะนะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้สัตว์กูโดนเยอะอะไอ้เหี้ยมันสองตัวไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยชิบหายเมื่อกี้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแล้วก็ตกมา
ไอ้สัตว์แล้วประเด็นกูกูเล่นมิดซ้ายอยู่ไอ้เหี้ย กูยิงไอ้เหี้ยกูเห็นมันแล้วไอ้เหี้ยกูแม่งมาพอดีสัตว์แล้วกูลงไม่ทันไอ้เหี้ย มึงเอาหุ่นยนต์อะไรไปเล่นมาเมื่อกี้
พอโลเมื่อกี้กูเพิ่งลงหุ่นยนต์ปุ๊บมันหันมายิงกูเลยกูแบบไอ้สัสกูมันกำลังเคลียร์ของเคลียร์ที่อะไรอยู่ไอ้สัสไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยลงปุ๊บแม่งยิงกูเลยไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรจังหวะเมื่อกี้
มันดำดินไอ้เหี้ยมันดำดินไอ้สัตว์ ตัวปัญญาอ่อนพ่อมึงดำดินได้ด้วยไอ้เหี้ย ขอมหรือเปล่าวะ นะตัวดำดินอะ
โคตรเหี้ย
แต่ตัวมันแพ้กูไอ้เหี้ยเลือดจะเชื่อตัวแม่งต้องโกงไอ้เหี้ยแต่เสือกแพ้กู มึงว่ายังไง ตรงนี้ฮะ มึงคิดว่าไงวะไอ้แก่ มันแพ้กูนะเว้ยหุ่นอะหุ่นยนต์มันแพ้กูไอ้เหี้ย
ไม่น่ายิง
ทั้งๆที่หุ่นยนต์มันได้เปรียบอะแต่มันเสือกแพ้กูมึง คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยแก่ขึ้นทั้งคนขึ้นทั้งหุ่นเลยไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเอาให้สุดเลย
ไม่ได้เอาใส่อะไรมาให้ เอาอะไรขึ้นแบบอะไรได้มาก่อน
ขึ้นทั้งคนขึ้นทั้งหุ่นอะกูบอกเลย
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะตัวเนี่ย
เออขึ้นทั้งคนขึ้นทั้งหุ่น